เผยสาเหตุแท้จริงเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดไม่ยอมให้ เมฆวินัย อโหสิกรรม หลายคนคงทราบกันดีและยังติดตามอาการป่วยกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับพระเอกดังเมฆวินัยไกรบุตร หลังจากทนทรมานป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง มานานกว่า สี่ถึงห้า ปีและล่าสุดช่อง ยูทูป หนุ่มคงกระพัน โอ เอฟ ไอ ซี ไอ เอ แอล ก็ได้เจอแล้วกับเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดหรือเจ้ากรรมนายเวรคนสุดท้าย แต่กลับเจออุปสรรคครั้งใหญ่เมื่อเขานั้นไม่ยอมให้เข้าขออโหสิกรรมเพราะไม่เชื่อในเรื่องราวของอดีตช.อาจเนื่องจากเขานั้นได้นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งมุสลิมนั้นไม่มีความเชื่อชาติภพ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดและมีเพียงชาติเดียว งานนี้ทางด้านหนุ่มคงกระพันนั้นก็ได้จึงต้องเดินทางไปพบกับดอกเตอร์อิมรอนมาลูลีม เพื่อสอบถามเรื่องราวความเชื่อทางศาสนาอิสลาม โดยหนุ่มคงกระพันนั้นก็ได้ถามความคิดเห็นของดอกเตอร์อิมรอนโดยได้กล่าวว่าพี่เมฆวินัยแกป่วยตลอดมาห้าปีแล้วแกเป็นมุสลิมบางทีมีเรื่องราวอะไร ผมก็ไม่กล้าแนะนำและล่าสุดก็มีเรื่องการขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรต่าง ไม้ยมกและเกตต้องไปขอพรจากพระวัดต่างๆไหว้พระบ้างอะไรบ้างก็เกิดความคิดเห็นต่างๆมากมาย อาจารย์คิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ซึ่งดอกเตอร์อิมรอนก็ได้กล่าวว่า คืออย่างนี้นะครับ คุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ในใจคุณต้องมีพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา และในการมีพระเจ้าคุณจะต้องเชื่อมั่นว่าคนที่ทำให้คุณหาย ไม่ใช่มนุษย์คนนี้หรอกทุกอย่างที่รักษามันอาจจะไปหายกับอะไรก็ตามแต่ได้ทั้งนั้นแหละ โรคเดียวกันนี่แหละบางคนตายบางคนไม่ตายบางคนบอกหมอคนนี้เก่งไม่ใช่ เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าให้ความรู้แก่เขา ให้เขาสามารถรักษาเราได้ ก็เป็นอย่างนั้นไปเป็นเรื่องความเชื่อ บางคนเขาเชื่อจริงแต่โดยสิ่งแวดล้อมทำให้เป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล วิธีการที่คุณวินัยรักษาเนี่ยผมไม่ติดใจอะไรทั้งสิ้นถ้าหากว่าเขามีพระเจ้าอยู่ในหัวใจเขา เพราะคนเก่งมันมีอยู่หลายเผ่าพันธุ์ หลายพวกหลายศาสนา ซึ่งเราก็ไม่เจ้าเป็นต้องเป็นคนมุสลิมโดยเฉพาะเป็นคนพุทธเป็นคนคริสต์ ซึ่งช่วงสุดท้ายในรายการก็ได้ทิ้งท้ายว่าเมฆวินัยไกรบุตรนั้นจะได้เดินทางครั้งสุดท้าย ไปที่จอ ลำพูนไปหาอาจารย์ไพศาลเพื่อหาวิธีการอโหสิกรรมครั้งสุดท้าย หลังเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ด ไม่ยอมให้อโหสิกรรมซึ่งเป็นวิธีการจากนิมิตครูบาบุญทาอีกด้วย ขอบคุณ หนุ่มคงกระพัน โอ เอฟ ไอ ซี ไอ เอ แอล